เปิ้ลไอริณ ร่ายยาวปมเงินในซองจากรายการดัง ทำคนวิจารณ์แรงรัวๆ ร้อนแรงและเป็นประเด็นที่คนถามอย่างมากมายทันทีสำหรับเรื่องราวดราม่าของดาราสาว เปิ้ลไอริณ หลังไปออกรายการหนึ่งกับปอเปี๊ยะพิธีกรแล้วไปโวยพาดพิงเรื่องเงินค่าตัว มีคนแอบฉีกซองเงินหายไป จากนั้นทางรายการไปนำคลิปหลักฐานแฉกลับว่า เป็นผู้จัดการของเปิ้ลเองที่เป็นคนฉีกซองเอาเงินไป ขณะที่ปอเปี๊ยะกำลังยืนหันหลังอยู่ทำให้หลายคนวิจารณ์กันอย่างมากมาย ล่าสุดสาวเปิ้ลไม่ทน ขอออกมาอัปเดตเรื่องนี้ผ่านเฟซบุ๊กว่า จากการที่ทาง Workpoint Entertainment ได้ชี้แจงว่าพิธีกรรายการ ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นที่มีเงินค่าจ้างจากรายการสูญหาย ขอชี้แจงตามภาพนะคะ 1. ก่อนหน้านี้คุณโบที่เป็นนักข่าวซึ่งพ้นสภาพการเป็นผู้จัดการเปิ้ลนานแล้วตอนนี้มีคุณนุชดูแล ได้ติดต่อมาว่าได้ประสานงานกับพิธีกรที่เป็นเพื่อนนักข่าวด้วยกันเชิญไปออกรายการโดยระบุว่า มีค่าจ้างทำงาน 10,000 บาท 2. ซึ่งก่อนเริ่มงานคุณโบก็ได้เดินมากระซิบบนเวทีว่าพี่อย่าพูดถึงว่าที่นายกรัฐมนตรีนะ 3. หลังเลิกงานทางฝ่ายบัญชีได้นำเอกสารมาให้เซ็นรับเงินจำนวนและหน้าซองกลายเป็นเงิน 15,000 บาท โดยตอนแรกทางคุณโบพยายามหยิบซองไปบอกทางบัญชีว่าเอามานี่ตนจะโอนให้เองแต่ทางบัญชี ได้ยืนยันยื่นมาให้เปิ้ลกับมือและเปิ้ลได้นำซองนั้นใส่กระเป๋าไว้ 4. ทางคุณโบแจ้งว่าวันนี้ทาง Workpoint ได้จัดแถลงข่าวเพื่อสัมภาษณ์เปิ้ล ทำให้เปิ้ลจำเป็นต้องฝากกระเป๋าไว้ตามภาพที่มีคุณโบล้วงเปิดกระเป๋าหยิบเงินไปจำนวน 5,000 บาทขณะเปิ้ลยืนแถลงข่าวโดยมีพิธีกรรายการยืนบังอยู่ 5. หลังเสร็จงานคุณโบได้ถือกระเป๋าเดินมาส่งที่รถซึ่งปกติหลังจบสิ้นงานเปิ้ลจะโอนเงินค่าส่วนต่างให้หากหางานให้หัก 20% คือ 2,000 บาทคุณโบได้แจ้งว่าไม่ต้องโอนให้แล้วนะพิธีกรได้แบ่งให้เรียบร้อยแล้วหลังจากถึงบ้านพบว่าซองถูกเปิดหน้าซองระบุไว้ 15,000 แต่คงเหลือ 10,000 บาทเปิ้ลจึงแจ้งทางพนง.ของ Workpoint ที่เคยร่วมงานกันเนื่องการกระทำดังกล่าวเคยเกิดขึ้นหลายครั้งตอนไปร้องข้ามกำแพงเปิ้ลก็ได้รับแจ้งจำนวนเงินไม่ตรงกับใบกำกับภาษีที่ส่งมาบ้าน ซึ่งถือเป็นการกระทำไม่ชอบธรรมไม่อยากให้เกิดขึ้นในสังคม และเป็นเยี่ยงอย่างจึงขอดำเนินคดีกับคุณโบในมาตรา 334 คดีลักทรัพย์และดำเนินคดีมาตรา 328 กับบริษัท Workpoint Entertainment ในข้อหานำสื่อบางตอนในรายการอันมีข้อความที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิดนำมาซึ่งความเกลียดชังและการหมิ่นประมาท รวมทั้งฟ้องผู้ให้ความเห็นที่หมิ่นประมาทรวม3เพจที่ก่อให้เกิดการเข้าใจผิดในโลกโซเชียลก่อให้เกิดการเสื่อมเสียชื่อเสียงดังนั้นในวันที่ 9 มิถุนายน 10 นาฬิกาจึงขอเรียนเชิญสื่อมวลชนทุกแขนงเพื่อแจ้งความดำเนินคดีและแถลงข่าวที่สภ.เมืองปทุมธานี โดยทั่วหน้ากันขอบคุณค่ะหลังจากมีการอัปเดตไปหลายคนก็ไม่พลาดมาไลค์และวิจารณ์ต่างมุมจนเกิดเป็นดราม่าอีกครั้งรัวๆ